คุยงานก่อน
ครับก็เลยทางทีมนี้ครับใช้ชื่อว่า Galaxy มีทั้งหมด 2 โครงการ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว4 เรียบร้อย แล้วก็จะลงเสาเข็ม ครับเรียบร้อยครับขอบคุณท่านรองนายกครับคุณชนิดกล่าวครับ
Ready to get all the investors and we ready to act on the
แล้วเราก็คงที่ ทางที่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยกันให้กับประเทศไทย เพราะว่าที่นี่ตอนนี้ก็ถือว่าก็เป็น จุดที่สำคัญ ในการที่พร้อมจะต้อนรับผู้คนที่มาแนะนำก่อนหน้านี้หลายคนคุณชัยนิต คนหนึ่งไม่ว่าคุณสมศักดิ์เกียรติสุวรรณคนหนึ่งหลายคน ชัยนิต
คุณชัย
คุณชัยนิต
I translate for my channel. 今天是总理大臣是我们特别他说，我们的公司通过他们现在
非常感谢这个先生的接见。我们也是呢持续发展的全球的数据的服务商。作为我们这个企业呢，我非常荣幸。
Able to invest in Thailand, and because of our proven deployment, alright, and because of our success story in building 1,000 megawatt, we are honored to be given the opportunity.
ก็ยินดีครับนะฮะแล้วก็คิดว่า วันนี้มาประชุมด้วย
ประชุมด้วยครับ
同时呢，也是绿色的数据中心。我们相关配套的这个电力，也就是说风电和光伏新能源，配套了5.53 G，就把这个项目落地成功运营。所以呢，在这个过程中呢，我们也要在泰国打造一个绿色能源的这个源网荷储一体化的数据中心。
เทียบเลย ขออนุญาตครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับขออนุญาตครับ ครับ1 2 3ครับ ได้ครับ ครับขออนุญาตครับ ครับ1 2 3ครับ
ได้
ไป ครับ